ถึงแม้ชาตินี้ พ่อกับแม่จะกีดกันความรักของลูก หากชาติหน้ามีจริง ลูกจะขอแทนคุณ
ภูเอ๋ยภูเก็ตอาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นถิ่นรื่นรม ลาแล้วลาก่อนคงไม่ย้อนหวนคืนมาชม ลาแล้วน้องความคืนคมทุกระทมสิ้นสุดกันที เราสองรักใครไม่เคยนายขอตายพร้อมกัน ฝ่าฟังสะพานสารสินช่วยเป็นสักขี เราสองรักมันผู้ใหญ่เขากันหาว่าไม่ดี บุญน้อยจริงๆชาตินี้ เราจึงพลีชีพตายพร้อมกัน พี่เป็นโชเฟอร์ขับสองแถวใครๆก็รู้ แต่น้องเป็นครูแม่พิมพ์ของชาติไม่อาจผูกพัน รักจึงใช่เล่นขนาดเคยเป็นของกันและกัน รักที่เคยหมายมั่นกลับถูกกีดกันให้ หมดความหมาย ภูเอ๋ยภูเก็ตอาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นถิ่นที่ตาย น้ำตานองหน้าเอาผ้าขาวมามาผูกมัดกายสองเราติดกันมั่นไว้ โดดน้ำตายที่ใต้สะพาน พี่เป็นโชเฟอร์ขับสองแถวใครๆก็รู้ แต่น้องเป็นครูแม่พิมพ์ของชาติไม่อาจผูกพัน รักจึงใช่เล่นขนาดเคยเป็นของกันและกัน รักที่เคยหมายมั่นกลับถูกกีดกันให้หมดความหมาย ผู้เอ๋ยภูเก็ตอาณาเขตที่เรารักกัน ท่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นถิ่นที่ตาย น้ำตานองหน้าเอาผ้าเข้ามา มาผูกมัดกายสองเราติดกันมั่นไว้ โดนน้ำตา ที่ใต้สะพาน
ผมลงไปงมได้ไหมเนี่ย ผมไม่อยากให้ตายเลยอะไม่อยากให้อิ๋วตายอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ขอทิชชู่ก่อนได้ไหมอ่ะโอ้แปลกมากเลยจุกอกอ่ะ
ฮะ นี่
อือ
นี่อย่า <laughs> เออแปลกนะ
โอ้ เซนซิทีฟมากกับเรื่องนี้
ส้มมีความรู้สึกเหมือนผมเหมือนกัน
อืม
อ่าฮะ ผมก็ร้องไห้ร้องทำไม ครับผม ขอผมบ้าง
ว้า เออแปลกมากเลย
ผมผมไม่ชอบเห็นคนรักกันแล้วต้องมาตายอ่ะ
ใช่ทำไมต้องกีดกันน่ะ
แต่จริง จริงๆความตายเนี่ยมันเป็น ทางออกที่ไม่ถูกต้องแต่ว่ามันก็เป็นพรหมลิขิตแล้วก็เป็นสวรรค์เขาบัญชามาเป็นอย่างนั้น
เออแปลกเนาะ
ครับผมหนูมางี้เนี่ยลูก
<laughs> อ่ามา
หนูก็ร้อง ลุงโน้ตก็ร้องพี่ส้มก็ร้อง ไปปิดรายการไปนั่งร้องไห้กันดีกว่าไหมพวกเรา
น้องนัทเดี๋ยว วันนี้น้องนัทสวยมาก
สวยจริง
โอ้เป็นนางแบบเป็นนางงามเลยสวยแบบหน้าตาแบบสูงเสริงไปด้วยเลยอ่ะดูแบบ
หนูหนูรู้ไหมหนูยืนร้องตรงบันไดเนี่ย
ดูดีมากเลย
บันไดหมองหมองถึงไอ้สามคนข้างบนเลยนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีดอกกฐินค่ะ อายุ สิบสี่ ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
อืม
เด็กหญิงอยู่เลยแต่วันนี้มาเป็นสาวเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะถามถึงความรู้สึก ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่เข้ามาถึงรอบนี้ค่ะนี่มันรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เข้ามาถึงรอบนี้อะค่ะ คือแบบแบบ ไม่คิดเลยว่าจะ มาได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
แล้วทำได้ขนาดนี้เป็นไงภูมิใจไหมเพื่อนๆเรา
ภูมิใจมากๆค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆค่ะ ที่อยู่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ คุณอาคุณตาคุณยายที่อยู่ในตลาดนะคะ ก็คือแบบ ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้พวกเราอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อยากให้น้องนัทนะคะขอกำลังใจเป็นภาษาใต้บ้านเราเลยอ่าครั้งหนึ่ง
อ่าแรงตายตา
ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะทั่วทั้งประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้นะคะ หรือว่าตะวันออกตะวันตกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนทุ่งสงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนัทค่ะ
ขอบคุณโลก
ผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนนั่นคือโรงเรียนทุ่งสงนะคะยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนั่นคือโรงเรียนอุตรดิตถ์เขาจะมีอะไรดีๆมาฝากเรานะคะกับบทเพลงช้าค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคทองกับนมหนองโพค่ะ